โอไฮโอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KAYATO KUNG นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นหอคอย ยี่สิบห้า ชั้นอันนี้นะครับ โอเค ผมไม่รู้อะไรเลยนะ เปิดมาก็คือด้นสดเลย สลักอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปด้นสดอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเค อ่า เอาอะไรดีตัวนี้ เอาเป็นเดดเพียสละกัน โอเค เอาซาเรียไปโอไป โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค จึบ จึบ แจ๋ว ไปเริ่มกันเลย อือฮึ น่าจะสู้ เอาไปคิงแล้วก็ตีไปเลยโอเค จบไปอย่างง่ายดาย โอเค มา ต่อไปดันสอง โอเค ไม่เป็นไร อือฮึ เรียบร้อย โอเค ต่อไป ชั้นที่สามเอาไปคิง แล้วก็ตีไปเลยโอเค ปรับเทาคืออะไร อืม อ่ะ จบซะแล้ว โอเค โอเค ต่อไปชั้นที่สี่ เจอเกาเทอร์ อ่ะฮะอืม โอเค ต่อไปชั้นที่ห้าอือฮึโอเค ต่อไปด่านที่หกนะครับ ติดเอกลักษณ์ฟื้นเลือดนะนี่ เจอฟื้นเลือดมาหลายรอบละ โอเค ไป ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าจริงด้วย อืม เริ่มไม่ตายแล้วนะเนี่ย สร้างโล่แล้วก็ตีไปเลย เรียบร้อย โอเค ต่อไปด่านที่เจ็ด โอเค เอาให้คิง มาเกรดรอบนี้ใช้นี้เลยแล้วกัน เพราะว่า มันเริ่มถึกกันละ จะใช้การ์ดที่แรงมันก็ เปลือง โอเค มีเอกลักษณ์ด้วย โอเค ติดเอกลักษณ์ อ่ะ ไป มาร์กาเร็ต จบ เรียบร้อย ต่อไปด่านที่แปดเลยนะครับ อัพให้คิง รอบนี้เดี๋ยวผมบัฟให้มาร์กาเร็ตแล้วก็มาร์กาเร็ตตีก่อนเลยนะ โอเค ติดเอกลักษณ์ โอเค ตีบาย ตาย โอเค ต่อไปด่านที่เก้านะครับ โอเค เปิดมาแล้วก็ อัพให้คิง แล้วก็มาร์กาเร็ตปั๊บ แล้วก็ตี อันนี้ ตุ้มเอกลักษณ์ โอเค เรียบร้อย ต่อไปด่านที่สิบนะครับ งั้นผมใช้เคาน์เตอร์ให้คิง ไม่เอาดีกว่า เอาเคาน์เตอร์ให้มาร์กาเร็ต ฮะ อีกเก้านาทีจะมีการปิดปรับปรุงซูเปอร์ อ่า โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะ โอเคครับ งั้นเรามาต่อกันกับด่านที่สิบเอ็ดเลยนะครับ นี่มีสองตัวนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะอัพให้คิงแล้วก็เปิดโล่ไปเลยอืม เกือบตายนะครับผม งั้นเราก็ปัดไปเลย อือฮึ เรียบร้อย โอเคครับ งั้นเรามาต่อกันกับด่านที่สิบสองกันเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาให้ อ่า ยังไงดีเอ่ย ครับ ให้คิงก็ตีไปสอง skill เลยแล้วกันนะครับ ไม่เอาสิ เอาให้ อ่า มาร์กาเร็ตแล้วกันโอเค งั้นเดี๋ยวรอบนี้ผมอัพให้คิงแล้วกันนะครับ ยังไงดีเอ่ย เอาอย่างนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย เหลือเฮาเซอร์ตัวเดียว จบอย่างง่ายดายเลยนะครับ โอเค งั้นเรามาต่อกันกับด่านที่สิบสามเลยนะครับ โอเค รอบนี้ผมจะอัพให้คิง แล้วก็เอามาร์กาเร็ตไป แล้วก็คิงตีโอเค อันนี้ก็คิงตีไป แล้วก็เอากอเทอร์ไปแล้วกัน เปิดโล่ไปก่อน เรียบร้อย โอเค เรามาต่อกันกับด่านที่สิบสี่กันเลยนะครับ รอบนี้ผมเอาให้อ่า คิงไป แล้วก็มาร์กาเร็ต แล้วก็คิงตี แล้วก็เอาคิงตีไปก่อนเลย อัพให้คิงแล้วเอาคิงตี เรียบร้อย โอเค งั้นเราไปต่อกันกับด่านที่สิบห้ากันเลยนะครับ โอเค งั้นรอบนี้ผมจะเอา ให้อ่ามาร์กาเร็ตแล้วกันนะ โอเค งั้นก็เอาให้คิงไป แล้วก็เอาเปิดโล่แล้วก็ตีไปเลย อืม ติดเอกลักษณ์นะครับ รอบนี้ก็ ให้คิงไปเลย ครับ มาร์กาเร็ต แล้วก็เอาคิงตีไป เรียบร้อยนะครับ โอเค เรามาต่อกันกับด่านที่สิบหกนะครับ รอบนี้ผมก็เอาให้อ่า ตัวไหนดีเอาให้คิงไปละกัน มาร์กาเร็ตแล้วก็คิงตีไป โอเค รอบนี้ก็อัพให้คิงแล้วก็ตีไปเลยนะครับ เรียบร้อย โอเค งั้นเรามาต่อกันกับด่านที่สิบหกกันเลยนะครับ รอบนี้ก็เหมือนเดิม เอาให้มาร์กาเร็ตแล้วก็คิงตีไป รอบนี้ผม ยังไงดีเอ่ย เอา ให้มาร์กาเร็ตละกัน คิงตีไป อืม มีเด้งเลือดไหมเนี่ย โอเค ไม่มี โอเค เราไปต่อกับชั้นที่สิบแปดกันเลยนะครับ การ์ดคิงมาค่อนข้างสวยนะครับ แต่เราเอ่อ ยังไงดีเอ่ย ปรับให้คิง แล้วก็มาร์กาเร็ตตีไป รอบนี้ก็อัพให้คิงไป ไม่เอาดีกว่า เอาคิงตีไปโดดๆเลย โอเค เรียบร้อย โอเค งั้นเรามาต่อกันกับด่านที่สิบเก้ากันเลยนะครับ รอบนี้ผมก็ เอา เอาให้คิงแล้วก็มาร์กาเร็ตบัฟไป มีฟ้าสองอ่ะ อืม อัพให้มาร์กาเร็ตแล้วกัน รอบนี้ก็อัพให้คิงแล้วก็ตีไปเลยนะครับ เรียบร้อย โอเค เราไปต่อกันกับด่านที่ยี่สิบเลยนะครับ โอเค รอบนี้ผมก็จะอัพให้คิง แล้วก็เอามาร์กาเร็ตตีไปเลย อืม ไม่เอาดีกว่า อ่า คิงนี้ไป เรียบร้อย โอเค งั้นเราไปต่อกันกับด่านที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โอเค รอบนี้ก็อัพให้คิง มาร์กาเร็ตปั๊บไป แล้วก็ อ่า ตีไปเลย โอเค เอาไงดีเอ่ย รอบนี้ เอาคิงตีไป อันนี้ไป แล้วก็เอานี้ไป อืม มีเด้งเลือดเหรอ โอเค เกิดใหม่ไป อืม เด้งซะเยอะเลยเลือด โอเค ครับให้คิงไป แล้วก็เอาคิงตี อืม เรียบร้อยนะครับ โอเค เราไปต่อกันกับด่านที่ยี่สิบสองกันเลย โอเค รอบนี้เราก็เอาให้คิงไป แล้วก็เปิดโล่ โอเค รอบนี้ก็ให้มาร์กาเร็ตไป แล้วก็ตีไปเลย เรียบร้อย โอเค เราไปต่อกันกับด่านที่ ยี่สิบสาม เลยนะครับ รอบนี้เราก็เอาให้มาร์กาเร็ต ไม่เอาดีกว่า เอาให้คิงไป แล้วก็เอามาร์กาเร็ตตี ก็เชิดตายเรียบร้อย งั้นเราก็ เอาคิงตีไป อย่างนี้แล้วกัน เรียบร้อย โอเค ไม่ไม่ไม่ เอามาร์กาเร็ต คิง แล้วก็เอานี้ไป อือหือ โลแข็งมาก ชิบหายแล้ว ไหวไหมนี่ อย่าโดนสะท้อนตายนะ ขอแค่นี้ เอามาเกรดไป แล้วก็นี้ไป อืม โอเค แรงไหมอืม โอเค น่าจะไม่ตาย อันติป้าย ตุ้ม โอเค เรียบร้อย โอเค ด่านที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายไม่ลูโดก็มาการ์เร็ตแน่ๆ เอา เรียวแรงด้วย เอาคิงไปก่อน มาการ์เร็ตแล้วก็คิงไป อืม อือหือ เกิดใหม่กันเลยทีเดียว โอเค แล้วก็ตีไป ปึ๊บ จบ ที่บอสแพ้พูดเหรอ ทำไมตีแรงจัง โอเค เรามาถึงกับด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ว่าแล้ว ลูโดจริงด้วย โอเค เราก็เหมือนเดิม ให้คิง มาร์กาเร็ตปั๊บ คิงตีไป เรียบร้อย โห เลือดเด้งน่าเกลียดมาก รอบนี้ก็เอาให้มาร์กาเร็ตไป แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ไป อื้อหือเลือดเด้ง เรียบร้อย <laughs> เลือดเด้งน่าเกลียดมาก ไม่เป็นไร จบได้อยู่ เอานี้แล้วก็แบบนี้ไป โอเค ถ้า skill นี้ตีแรงขนาดนี้ก็จบแน่นอน โอ้ ไม่ขี้ เจริญ ไม่เป็นไร เอา เอาคิงเกาะกัดโลนไปก่อน แล้วก็ตีไป ปับ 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 เรียบร้อย ฮันติไปเลย โอ้ มีเกิดมาอีกเหรอ โอเค โอ้ โอเค ไม่เป็นไร ฮันติคิงมาแล้ว ปั๊ม อือฮึ เรียบร้อย เกาเธอตาย โอ้ แจ๋ว แจ๋วเลยอย่างนี้ ไป เฮ้ย บัฟขั้นสามยังอยู่ บัฟทำไม จบกัน หนึ่ง สอง ปรับ โอเค จบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ด่านที่ ยี่สิบห้า ก็จบไปแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย